ตอนท่องเที่ยวกับดากอนมัง
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวในค่ำคืนนี้เราจะมีเกมมาให้เพื่อนๆเล่นเกมกันนะ เกมที่เราเตรียมมานั่นก็คือจะให้ทุกคนเตรียมภาชนะมาจากบ้านคนละหนึ่งอย่าง ได้เตรียมมากันหรือเปล่า เตรียมมาเปล่า
เตรียมค่ะ
ไม่ใช่
เตรียมมาไหม
เตรียมเตรียมเตรียมครับ
เตรียมค่ะ
เอาโอเค เดี๋ยวให้ทุกคนโชว์เฮ้ยเราจะเรายกมาโชว์เนาะอ่ะเราต้องเราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นเริ่มต้น ไม่ไม่ชอบ
หาก่อน
เออ
โดยที่เราจะแบ่งเลขเนาะอนุวัฒน์เป็นหมายเลขหนึ่ง
ครับ
คุณธนชัยหมายเลขสองมังกรเลขสามดุมสี่น้องออมห้านะจ๊ะเราก็จะแบ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเราก็จะ
อ่านไม่ออก
มาหาโดยการโอนน้อยออกอ่า
อ่าอ่า ใครออกคนแรก
แล้วถ้าเกิดว่าออกคนแรกก็ได้หมายเลขหนึ่งไปเลย
ได้เบอร์หนึ่ง คนที่สอง
หมายเลขสองก็ของคุณธนชัย
คนที่สามอ่าเรียงกัน
ก็เรียงกันไปเลย แล้วสมมติว่าได้โอได้โอได้ออกมาแล้วหงายสามนั่นก็ปล่อยยิงฉุบกัน
อ่ะ
โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า
แล้วก็บอกเลยบอกเลย
อ่ะตื่นเต้นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่จะเริ่ม
แล้วก็แข่งอ่า แล้วก็
เราต้องต้องโชว์ก่อนเนาะว่าอ่ากติกาก็คือ
กติกากติกา ต้องแข่งอะไรได้แล้วต้อง
ก็อ่าได้อะไรก็จะต้องกินของของคนนั้นอ่าใช่
ใส่ภาชนะเอาภาชนะนั้นมาใส่
แล้วก็ถ้าใครกินแพ้ในเกมนี้
ก็จะโดนบอมแก้ว
ก็จะโดนบอม ในเกมหน้า บอมนั้นเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคุณธนชัย
ก็บอมแต่ละคนก็อยากใส่อะไรก็ใส่
อยากใส่อะไรก็ใส่
คนชนะนะ คน
อ่าเดี๋ยว
คนชนะ
คนชนะ
เออ
อ่ะ
คนชนะไม่มีสิทธิ์เลือก
เอ้ยใจแหนวดีกว่า
ใช่ คนชนะก็คือสี่คนเหรอที่เหลือก็คือ
ใช่ ก็คนสุดท้าย
ช่วยกันใส่ไปเลย
ใช่
บอมคนสุดท้าย
ใจแหนว
บอมของคนสุดท้าย
ก็คือซึ่ง
อย่ามองกู
คือคืออย่างนี้ ซึ่งภาชนะที่เราเอามาอะมันก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันเนาะมันจะมีเล็กใหญ่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะ limit แค่เบียร์ขวดเดียว ไม่ใช่ว่าไอ้หาโลกกระมังซักผ้ามาเลยแล้วมันก็เทใส่เทใส่หมดนะมันก็ไม่ได้เนาะโอเคไหม
คนเดียวเลยเหรอ
ขวดเดียวเนาะ
ครึ่งขวด
ขวดเดียวไหมโอเค ทุกคนโอเคขวดเดียวนะอ่ะทางนั้นเดี๋ยวเราเอามาภาชนะมาโชว์กันดีกว่าของเรามันคืออะไรบ้างน้องออมก่อนน้องออมก่อนนะกูเห็นแวบๆแล้วสีฟ้า อาหารที่เอว่านี่เพื่อนกูกินเป็นประจำเลยนะทุกคนก็ใส่ข้าวกินอย่างเงี้ย
จานข้าวแมวค่ะ ไหนลองโชว์สิ
ห่อมาแล้วดีเลย อืม
อ้าว ขวดนมกติกาคือบอกว่าให้ห่อมาเนาะก็คือเพื่อนทำตามพิธีแบบดีมากห่ออยู่คนเดียว
อืม อืมห่ออยู่คนเดียวเลย
บอกว่าไม่มีเวลาเตรียม คืออะไร
คะ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนอะไรครับ
ไม่รอดครับ
ค่ะ
พี่เขามาถามนะทุกคนนะเขาสงสัย
เอายังอ่ะโอยังอ่ะโอยังอ่ะ
โอเคนะ
อ่ะ
เอามึง
ของพี่มังกร
มา
แก้ดิ
เลยเหรอ
แก้อะไรมาวะ
มึงแกะก่อนดิ
ไม่แก้เหรอ
ลองแกะโชว์ก่อนดิคืออะไรอ่ะ
พี่มังกรแค่แกล้งเฉยๆเหรอ
เออ
เฮ้ย ไม่ต้องแกะ
ใครเชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนจับได้แกะเลย
อ่
โอ้โห
อ่า
า
อ่ะของกูก็เหมือนกัน
เฮ้ยมันมีข้างในอีกเหรอ
นี่ยังไงนี่ไงอุ้ยมันจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงล่ะใช่ไหมเจ้าของช่องทั้งทีอ้าวโอน้อยออกกันดีกว่า เฮ้ย
ของใครนะเลย
โอน้อยออกก็หนึ่ง
เหมือนของควร
เดี๋ยวชิบหายเนี่ยทำไม limit อะกินหมดนี่ได้เหรอ ได้เหรอ ตายใช่ไหม
มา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 
เอานะหนึ่งสองสามเฮ้
ไอ้ยสองคน
เฮ้ย
นี่สองคนบอกชมต้องมีคนได้ละ
ต่ออยู่กันดิ สองคนมึงต้องโดนกระถังกูละคนหนึ่งอะ
ก็คือสาม
เออ
เอาเหรอ
คนไงเออ
ใช่ใช่สองคนเนี้ย
สองคนอะคนแรกสองคนมึงมึงมีคนหนึ่งอะโดนกระถังกูละ
อุ้ย
รอบ
ต้องมีคนโดนละใช่ไหม
เออ
ไอ้ยี่ดู
นึกว่าจะออกออก
เฮ้ยแต่จริงๆอีกคนนึงก็ได้ของแกไปเลยนะหรือเอาใหม่
ไม่ไม่ไม่เพราะว่ามันต้องเอาน้อยสุด
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
มันต้องเอาน้อย
มันต้องน้อยที่สุด
มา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 
มันกติกาคือกติกา
เอาน้อยสุดไง
ครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียวเหรอ
อ้าวถ้าใครแพ้โดนกระถังกูแล้วมึงอะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
อ้าวอ้าวแดกเบียร์ด้วย
และแล้วนะครับคนที่ได้หมายเลขหนึ่งก็คือนี่ครับเออ
เอาสิคนจะใหม่เหรอ
ของเราก็มาเอาน้อยออกกันใหม่เป็นคนที่สอง
สี่คนสี่คนสี่คนโอนได้ออกไปหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมันได้ของตัวเอง
ได้ของตัวเอง
เรียกกูยืนยันกับเดิม
เดี๋ยว
อยากกินคอนโดวะ
แล้วจุกอยู่ไหน
อยู่
มีจุกมีจุกมีเห็นละ
มีมี
แพ้แน่
เออดูได้
จุดประสงค์ต้องดูดนะ
ต้องดูต้องดูนะ
ต้องดูนะ
จ๊ะ
ต้องดูนะ
ต้องดูนะ
จะไปจะไปคว้านรูแล้วก็จุกไม่ได้
อย่า เออต้องดูนะ
ต้อง
ไม่ได้
ต้องดูนะ
ดูนะ
ต้องดูต้องดู
กูรู้แล้วแล้วกูกูโดนบอมแล้ว
นี่ กูบอกแล้วของกูถ้าได้เนี่ยต้องอมด้วย
นั่นน่ะเป็นของกูแน่เลย
มาแล้วสามคนหนึ่งสองสาม
เออตาม
อนุวัฒน์
เฮียเอาเฮียเนี่ย
อนุวัฒน์ต้องอมด้วยนะ
อะไรวะ
แล้วโชว์เลยทุกคน โชว์เลย
เฮ้ยไม่เป็นไร ได้อยู่
สั่งว่าสั่ง Shopee มาเล่นงานนี้เลยมั้งเนี่ยกูดูแล้วอะ
ไอ้เหี้ยกูอันนี้เดียวไอ้สัตว์
อันนี้เดียวใช่แต่มันแบบ
อือหือว่าแล้ว
ทำมาโดยเฉพาะ
มึงไม่ใช่คนดี ไอ้เหี้ย
แล้วเติมน้ำยังไงอะ
กูไม่ได้สั่งมาหรอกน้องที่ทำงานมันสั่งมาแล้วมันเอาไปเล่นแล้วมันไม่ได้ใช้กูก็เลย
แล้วมาเติมน้ำแบบไหน
ไม่ใช่แม่งไปอมเล่นไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ยมันใช้มันใช้ไปแล้วเนี่ย
อาม
หายไปแล้วไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้ใช้เนาะใช้ไปแล้วเปล่าเนี่ย
เอาเหี้ยอะไรไม่กูแดกเนี่ย
เริ่มจะเป็นกูแล้ว
ไอ้กูแพ้แน่เลยอ่ะ
หำแก้ว เอาไป ได้อยู่เพื่อน ไม่มึงต้องอมก่อนนะ
ไม่อมสิเหี้ยอมควยเลยล่ะเนี่ยควย
เรื่องไงอมคุยเลยล่ะอม อ้าวเหลือใคร
เหลือเอากับพี่ ใช่ไหม
ใส่ชุบเหรอ
เออความชุบ
ใช่ต่อไปจะเป็นของพี่ดุม
อืม
ของเออของดุมใครชนะเฮ้ยตกลงว่าใครชนะของดุมใช่ไหมก็
หนึ่งสองสาม
เออ ของพี่ดุมไง
คนแพ้ก็
ของพี่ดุมไง
ชนะได้ดุมแพ้ก็เอาหอยออมไปเลยเพราะมันเหลือสองคนแล้ว
เออ
อ่า
หนึ่งสองสาม
โง่
ระวังไหม
เอาไม่กินของตัวเองกินของตัวเอง
โอ้ย
ดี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 
กินอาหารแมวฝั่งคนแก่กินของตัวเอง
คืออะไรหรอ
ไม่หรอกของฉันไม่หรอก
ไอสัตว์เอ้ย
ห่อมาอย่างดี
มามาเอาของมาคืนก่อน
ไอสัตว์เอ้ย
ไม่ฮาเหรอ
กูจะอ้วกอยู่แล้วด้วย
ไอสัตว์กูใส่เต็มขวดแน่กูบอกเลย
อ่า
อันนี้เราก็
นะ
เชิญเลยครับ เอามาชงเลยครับ
เอาพี่โอเค
เราต้องใส่นะใส่กันเลยแล้วเราก็
เฮ้ยต้องสั่งของใส่ของที่จะกินอยู่แล้ว
ก็เบียร์ไงอ๋อสปาย
ก็ได้ไงก็แต่ก็
อ่า
limit ก็คือแบบว่าขวดหนึ่งอะ
โอ้มีห่อด้วยอะไรวะเนี่ย
กูกูกินสปายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ่าใครแพ้ก็
เออสปายมาขวดหนึ่ง
อุ้ยเหมือนมึงอะ
เหมือนกันเลย
เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
เป็นขวดนมเหมือนกันนะทุกคนมึงกับกูเนี่ย
ตอนแรกอะฉันก็เกี่ยวแล้ว
เฮ้ยแต่ถ้ามึงกินหมดขวดนะกินสปายใช่ไหมขันอยู่ขวดนมแม่งดูดแม่งไม่ออกหรอกไอ้เจาะหูรูใหญ่ๆกันก่อนเลยนะสองคนแก
กัดเลยนะ
กัด อ่ะเหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเยอะ
เอออ่าวิทยาศาสตร์
น่ะน่ะ น่ะ
วิทยาศาสตร์นะครับ
เออ
เป็นไง
เอ
อ่า
เอ
อ
อหกหมดแล้ว
เอ
เออหก
หมด
อ
หมด
แล้วไอ้สัตว์
ตัวใหญ่เลย
โอ้ยอ่านแมวอ่านแมว
ตอนนี้
เนี่ยมันนิดเดียวเองอ่ะดู
ขวดนึงขวดนึง อันนี้ขวด
ดูฉันนี่
อันนี้ขวดนึงเต็มเต็มๆเลย
เออ
อ่ะ
คือตอนนี้นะเราเราก็เตรียมพร้อมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จะทะเลาะกันแล้วเนี่ย
ก็จะทะเลาะกันอยู่แล้วอนุวัฒน์อนุวัฒน์เออ
ไอเลียเลียให้ดูก่อนดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่
เออ
เล่นไม่เล่นไอ้สัตว์ไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้
เออ อุ้ยเอามาให้ออมโดยเฉพาะเลยอันเนี้ย
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
อ่ะถ้างั้นก็หนึ่งสองสาม
เหี้ยสำลักไอ้เหี้ย
มึงทำอะไร
ไอ้เหี้ยสำลัก
อืม
อือหือ
อืม
ไอ้เหี้ยสำลัก
อืม
หมดแล้วหมดแล้วเว้ย
อืม
กูหมดแล้ว
อืม ไอ้ไอ้
อะไร
ทำไม
รอก่อนดิ
ไม่ต้องรอ
กูหมดแล้วไอ้เหี้ยกูสำลักไอ้สัตว์ขึ้นตาเลยไอ้เหี้ย
ตอนแรกโดดไม่ได้อี
อืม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 
อ๋อไม่เอากูโดนแน่
เฮ้ยของแกของแกง่ายสุดนะอีโดม
กูกินไม่ได้
เมาเมา
ไม่มีคำลา
ไอ้เหี้ยสำลัก
ยังไม่หมด
ไอ้ดูกูกูไม่รู้อ่ะกูบอมกูเล่นหนักแน่กูหมดแล้วอ่ะ
หมดเลยหมดเลย
เอ้ยเอา
หมดเลย
ไอออฟไอออฟไอออฟ
เอาไอ้เอา
ไอออฟ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เอากูไปแล้วกูไปแล้วอ๋อหมดยังอ๋อหมดยังไอ้
เฮ้ยหมดไม่หมด
เดี๋ยวรีบมานั่งนี่หันมาทางนี้
เอาหันมาทางนี้
หมดแล้ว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 
แต่ว่าเหมือนไอ้เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
มึงโดน
มันอ้วกไง
มึงไม่ได้บอก
มีแต่มาทางออกอ่ะ
กะ
เออไม่บอกหมดนะไม่ได้บอกอ้วกอ่ะเอาเจ้าของช่องชุดใหญ่ไอ้สัส
แล้วคนที่โดนก็คือ เรานั่นเองชุดใหญ่เลยเหรอ
โอ้โหชุดใหญ่ เอาแค่ค้อนแก้วเดี๋ยวใส่สีสวย
แล้วแบบมันมันเลอแล้วมันดันขึ้นมา
เดี๋ยว ขวดนมอะดูดแล้วอะมันบี้เว้ย
เออ ใช่
มันไม่ออกเว้ย มันอย่างเงี้ยหายทำไงก็บีบเลยกูอะ
ๆไอ้ยังสำลักเลย
ไม่แล้วกูก็เลยจะดูดได้ดีไอ้เหี้ยนี่ยังอะไรก็ไม่รู้กูแบบ
เฮ้ยดูดไม่ได้จริงๆขวดนมอะ
ตากูขำก็
อันน่ะแบบว่า
จะย้อนจะย้อน
สำลักขึ้นอ่ะ
มันดันอะแล้วไม่มีการ
ใจมันคิดอะใจมันคิดล่วงหน้าไง
เอาเอาน้ำไปล้าง ฮะ
จะคิดที่อะไรกูได้เนี่ยตอนเนี้ยเอ้า
อ่า
เดี๋ยวเรามาทำโทษกันนะ ผู้แพ้ของเราในตานี้
อ้าวอ้าวคน
นั่นก็คือครูนั่นเอง
ดม ดมมึงหยิบมาดูดิมีอะไรมั้งวะในนั้นน่ะ
บอม บอมมา
ใส่ควยไว้ก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาควยคน เอามาบอมเสร็จเดี๋ยวเอาควยคนต่ออยากเอามาที่นักเดี๋ยวมึงอะแดกควยคนเข้าไปมึงอะ
เอ้ย
เหี้ยพุ่งพุ่งพุ่งไปหนึ่งมาอย่างแรกเอาให้พี่นัทจัดการก่อน
เอาปอ
ทิชชู่เปียกอยู่
เฮ้ยฉันว่าต้องใส่เบียร์ก่อนเพื่อสีมันจะได้สวยๆแชมเปญแชมเปญ
อ่าไป
เฮ้ย
เบาๆเบาๆ
ไม่เอาเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย แล้วแล้วแล้วที่อ้วกล่ะ
เอ้ย ไม่นับเว้ย
เฮ้ยเอา
ที่อ้วกล่ะ
ไม่ได้
สปายมาสปายมาสปายมา
อ้าย
สปายมาหูย
สปายชเวฟ
สปายชเวฟเอามาให้หมด มีอะไรในนั้นอะ
เดี๋ยวนะ กู
เบียร์
อ่ะ
ยังเพิ่งอืด
ใส่ไปแล้วเบียร์ใส่ไปแล้ว
ไปแล้ว
กูยังเพิ่งอืดไปอมเอียตาเมื่อกี้อยู่เลย
เอาสปายมา
ไปไหน
อะไรวะเนี่ย
เอาแค่ เอาแค่นี้นะคอนแก้วนะ
อ้วกก็โดนค้อนค้อนของค้อนแก้ว หมายถึงว่าครึ่งของค้อนแก้วเนี้ย
ไม่ได้ แต่มันมีสองแก้วนี่
ใช่ เอามา
ของแขนเลย ของแขนกันเลยสองคนนะ
มาเอามาเอานั้นมา เอานั้นมาด้วย
มึงเฮี้ยมากเลยนะมันอะใส่ขวดนม
มันมันก็ถือว่ามันนั่นเอานั้นมา
เอาเขาจะแกล้งแกแล้วนะเขาจะเอาแกแล้วนะ
บอม มึงอ้วก ซ่อมจ้ะ
ซ่อมซ่อม
เดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ทิชชู่เปียกวะ
ฮะ
ก็ต้องเหมือนกันเหรอ
มันซ่อม มันซ่อม
ใช่ต้องซ่อม
ซ่อมก็ของมึงเต็ปค้อนแก้ว อันนี้ครึ่งหนึ่ง
โอเค เพราะว่ามัน
แสบคออะไรเฮีย
มึงไม่อ้วกเหรอ่ะ
อืม
ไม่ขอยออมมันกินง่าย
เบียร์นะ
เปิดเปิดมาเลย
สุดนะ
ไม่แล้วมันมันมันจะเลอะมันมันจะเลอะแล้วแบบว่ามันเยอะอะแล้วมัน
เบียร์มันเยอะนะ
ไม่ แล้วจังหวะอีนี่ขำด้วยเนี่ย
น้ำ เออ แล้วมันก็มูมันบอกมันแล้วมันจะเลอะแล้วมันเลยดันขึ้นมา
เอา แล้วกูกำลังดูดอยู่อ่ะสะกิดกูอะเอากูก็ทำไม
เฮ้ย วายแดงวายแดง
โอ้พี่น
อะไรเนี่ย
ดุม
ะ
ดุมเอาใช่ไหม
เฮ้ย
กาโตะกาโตะ
กินได้ลองดิลองชิม
ได้เหรอ เอ้ยนี่ก็ผสมอะไร
เออมีกาโตะมี
เฮ้ยเอาผสมกัดโกะเดียวไม่ไม่
อนุวัตไม่ไว้หน้ากูเลยเนาะ
ลองชิมลองชิมก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้
ให้แต่ละอย่างอะเนาะ
อ้าว นี่มึงคนคิดอะไอ้สัตว์
เบียร์ไม่เอาเบียร์ไม่เอา
อ๋อ คนคิดแล้วก็ได้เล่นเองเลย ไม่เอียนเนี้ยกูไม่ได้คิด อีนัทคิด
อืม
เอาน้ำแข็งก้อนหนึ่ง
มันต้องใส่ไหม
อ่า
อืม
ไม่ต้องเหรอ
โตะกาโตะ
เฮ้ยกาโตะกินง่าย
กาโตะสุดง่ายเฮ้ยพอก่อนเดี๋ยวใส่อื่นไม่ได้อีก
หนูไม่เอาสปายนะ
หาย
ก็เอาเชเวฟมาสิ
พอละมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เวฟเวฟ
เอาอะไรอีก มันจะมีอะไรอีก
ชาเวฟมีเหรอ
เฮ้ยเยลลี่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 
เอ้ย
เยลลี่อยู่ไหน
เยลลี่อยู่นั่นนะ
เยลลี่ไม่ได้
เยลลี่มี
มันได้เหรอ
เออมันได้
โอ้ยมึงก็ได้หมดเลยเนาะไอ้
เชเวฟมันขี้เกียจแกะดีมากแกะ
แล้วแบบว่ามันดันขึ้นมา ไอ้นี่ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้เนี่ยกูก็
เออ ไอ้ที่ดุม
เดี๋ยวมึงเพลงไปด้วย
กูแพ้เพราะมึงนี่แหละ ไม่แล้วก็เห็นไอ้ออมอ้วกแล้วมันดูดไม่ได้ไงเข้าใจปะ
แล้ว แล้วฉันแล้วฉันเห็นเจนัทอะเจนัทอะ
อวยคน
เออ
ปวดอะกูก็ทำวันก่อนอะ
มันดูดต่อไม่ได้ไง
ตอนแรกอะกูคิดว่ากูจะแพ้แล้ว
กูด่าแบบว่า
เพราะว่า
กูด่าแบบนิ่งๆอะ
ดูดไปอ่ะ ไอไอจุกอ่ะมันบี้บี้มันไม่ออก
มันมันบี้ ไม่แต่ของมึงยังรูกว้างไงมึงดูรูของ
ใส่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ตอนแรกอะ
กูดิ
ชีแตกซะมั้งนะคุณ
ยังไม่ยังไม่อ้าเว้ย ดูดใช้เวทีแบบดูดปกติอะ
ไม่ใช่ของแก
เออ
แล้วมันบี้เลย
โหแสบคอเลยอะพุ่งเลยอะ
เออ
ก่อนเพื่อนนี่กูเอาแค่คอดนะ กูลดให้แล้ว
อ๋อ เอาคุยคนด้วย
คน ควยคนด้วย
เออ เป็นไง
อืม
อืม
จัดไป
อ่า
อื้อหือสีก็ไม่น่าไอ้เหี้ย
อ่ะอันนี้วางวางมันนี่ก่อน
เฮ้ยถ้าอ้วกห้ามอ้วกใส่วงนะ
สี
ออกไปทางอื่นนะ
สีช้ำเลือดอะสีช้ำเลือดอะอื้อหือ
อ่ะ บอกก่อนใส่อะไรมั่งนะ มีอะไรมั่งทุกกษัตริย์เลย
เฮ้ยมานั่งคู่กันมานั่งคู่กัน
อ่านมึงก่อน เบะ
เบียร์เบียร์
มา หนูออม
อ่าแล้วก็โซจู
อันนี้เราต้องซ่อมนะ เพราะว่า หนีไป
เบียร์ เบียร์ก็กินหมด
มา นะ
เบียร์ก็กินหมดข้าวสกินแล้วนะวันหลังอะ
เอ้ย Cheers
จริง
เชียร์
Congratulations. มีอะไรมั่งเมื่อกี้นะ
เยอะมาก มึงใส่อะไรไปบ้าง มีเบียร์อ่ะหนึ่ง
อ่าเบียร์
เบียร์
โซจ
โซจู
ู
อ่ะชเวฟ
กาโตะ
กาโตะชาเวส
กาโตะ เยลลี่ก็มา
ชเวฟ เยลลี่ไม่มีอันนั้นของคา
เยลลี่ในกาโตะ
ไม่มีเหรอ
โตะคาโตะเยลลี่หาไม่เจอ
อ๋อ เยลลี่ในกาโตะ
อร่อยแน่เลยอ่ะ
อ่า
อ่าลองชิมเพื่ออร่อย
เฮ้ย มีอันนี้หน่อยนึง สีใส่สีผสมสี
อ่าสปายนิดนึง แล้วก็ใช้อ่าควยคนนะ
ใส่ผสมสีผสมสี อืม
ช่วยคน
อร่อย
ของน้องอะของน้องอะ
ไม่ แล้วควยนะ คือใช้งานแล้ว คือไอ้วัดอมไปแล้ว
ไม่ได้อมไม่ได้อมเฮียเลยเมื่อกี้ไม่ได้อม
อ๋อ มึงอมอยู่อยู่ย่า
อืม
มี
ใช้งานแล้ว
ไปไหนแล้ว
โซจูไหมเนี่ยอันนี้มีโซจูไหมน่ะ
ด้วย มีจ้าของของหนูเบาๆนะฮะ
มี
อ๋อ
อ่ะกินกันยังเราอะ
อ่ะเชียส
ใส่น้ำจิ้มได้ไหม
เออ
เฮ้ยไอ้ของ
ดาวเหรอ
เด็กเด็กแม่โจ้เอาอ่ะเด็กแม่โจ้มาไว้วันเนี้ย
อันนี้ไม่ต้องแข่งกันแล้วเนาะ
เออไม่ต้องแข่ง
ค่อยๆจิบ ยังรู้สึกเหมือนยังอยู่ตรงนี้อีกเลยเรา
แต่เอ้ย ถ้าถ้าถ้าพุ่งอย่าพุ่งใส่กลางวงเอ้ยดูมึงหลบท้องไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งขวางไม่ทัน
ไม่เดี๋ยวเราชิมก่อน เฮ้ยมึง มันดี
เออกินเลยกินเลยกินเลย
กินเลย
เออ
อีกสักแก้วไหมอ่ะ
ชิมไหมล่ะ ไม่ได้เหรอ
ทำด้วยช้ำหนองมาก
อืมพี่นัท
อร่อย
เอออร่อยเหรอเอาแดกไปงั้นอ่ะแดกดิ
อันนั้นมันชเวฟกะ
เฮ้ยจริง ชาเบฟกันเนี้ยช่วงนี้หอมอ่ะ
โซจู
อันนี้หอม
เพลงมาดิ
อืมกินเหมือนเอ็มร้อยเลยอะ
อืม
กลิ่นหอมนะฉันว่า
หมดไวปะ
หอม
เหรอ
อืม อร่อย
ชิมอันนี้ไหมล่ะลองชิมไหมล่ะอ๋อเหรอ
เหนียวอ่ะ
ขอเพลงนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็เปิด อือหืออืมเอาให้ว่าเอาให้ว่าเออลิ้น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 เอ้า
อื ม
ไปไปนั่งกินดีๆได้แล้วชิบหาย
พอ
เย
จะได้กินต่อแล้ว
้ตบมือ
ออกไปหมดแล้ว
อืม
ปิดคลิปก่อนดิ
ฮายสวัสดี
สำหรับวันนี้อะไร
สวัสดีเพื่อน
สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปอ้วกก่อนนะ ทุกคน ลาไปก่อนกับค่ำคืนที่มันแสนอบอุ่นนะ บ๊ายบาย
ใครใครคิดคอนเทนต์นะใครคิด
ฮะ คอนเทนต์ทั้งหมดนั่นคือกูคิดเองแล้วกูก็ได้กินเองเล่นเองกินเองนะครับ
เกมนะ
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายบายไม่ได้ดีไม่ได้แล้ว
ได้สิ มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ไง
ก็มี ใครสมมติกูถึกได้คนแรกขึ้นมาอย่างเงี้ย
มีเหรอ
อันนี้คือเกมแรกใช่ไหมของใครแรกเกมที่สองก็คือ ต้องกินให้หมด
ให้มึงพูดเกมสองมึงพูด
อ่า
แต่บอมอีกแก้วนึง
ก็คือทำโทษบอม
โอ้ใครได้นะก็
อ๋อโอเค บอมนั่น
รับรองแพ้
ไอ้สัตว์แล้ว
ก็คือ
แล้วถ้าได้อันแรกนี่ก็ตายอ่ะถ้าพี่นัทได้มันโดน
เลย
เราจะไม่
ไม่มีวันชนะแล้วน่ะ
กูแน่ อันนี้เดี๋ยวแค่แก้วบอมแกก็ตั้งไว้ก่อน
พูดถึงแอลกอฮอล์ได้ไม่เป็นไรหรอกอ่ะนะ
แต่ว่าห้ามห้ามใส่เต็มนะอีอันนั้นอะ
ก็ไม่รู้อ่ะของฉันฉันใส่ให้อะไรก็กินเท่านั้นสิ
เออ
เออถ้ามึงได้นะมึง
ไม่ต้องต้อง limit limit ขวด ขวดเบียร์ขวดเดียว limit อะนะ
อืม
เบียร์ขวดหนึ่งก็อ้วกเหมือนกัน
อืม
เอาเอาเอา
อ่ะอุ้ยเริ่มกิน
เอาเนี่ย
ครึ่งขวดอะครึ่งขวด
ถ้าไม่อ้วกมันก็จะไม่หา
เออ กินให้อ้วก ไอ้ที่ทำต้องทำให้สุดทำครึ่งกลางทำทำไมวะ
อ่าโอเค
เออ
ไม่ได้แลกเบียร์นะ
โอโอโอฮาน่า
อ่านะกูจะเริ่มแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยวใส่สปายให้สี่ขวดเลย
กูไม่ได้เริ่มสักทีออมไม่กดใหม่แล้วมั้งกูว่า
ไอ้กดใหม่เหรออีกรอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แหละเดี๋ยวไปตัดต่อได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเอาไปตัดต่ออ้วนแล้วนะอ้วนพี่
โอ้ยโอ้โหไอ้สัตว์เจอกูแน่
เอาจริงอ่ะไม่อ้วนนะไม่น่าเลยอ่ะไม่เบียร์ก็เสีย
เหี้ยตากหวาน
เบียร์ เบียร์เบียร์ก็เสีย
เกือบได้ ตากหวานเกือบได้อ้วกแล้ว
เบียร์เบียร์แบบว่าก็เสียดายอ่ะไม่กล้าแล้วนะพี่แบบวิ่งไปอ้วกกันเลยวะ
เหมือนจะชอบสายชาร์จกูมากเลยเนาะไม่รู้เป็นอะไร
เล่นไฟอะชอบเล่น
อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่องดากอนมัง กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะ